ครบทุกรส นี่ เจ้ามือวันนี้ แสดงพี่น้ำ <laughs> เจ้ามือทุกคน อยู่กับเด็กๆก็ต้องเลี้ยงขนมไง อันไหนมีรสอะไรมั่ง
อะไร
อันนี้แฮมชีส
อัลมอนด์
อันเนี้ย
แอลมอนด์
มันมีม่อนสองม่อน
เออมัน
อันนี้มันส้ม มีส้มด้วยมีเปลือกส้มอยู่
มียูสุด้วยปะ
ใช่ใช่อะไรไม่รู้แล้วเนี่ย
เพน
ในนี้ก็ plain นะ อันนี้ช็อกโกแลตแล้วก็มีช็อกโกแลตส้ม
เดี๋ยวนะมันมีชื่อของ
อุ้ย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 หล่น
เต็มกล้องเลย
plain Croissant plain Croissant หนึ่ง สองสาม ว้าว
หอมแล้ว ออก
รู้เจมส์ได้ไหม
ยัง ยัง
ยังความหอม
เจมส์พอดีเลย
เจมไม่ได้
แต่ว่าอร่อยกรอบนอกนุ่มใน หอมเนยฉ่ำฉ่ำข้างในหอม หอมเนยแล้วนะแต่ว่าเจมหอมกว่านิดนึง
10 บาท
ใช่แต่ถูกกว่ากันเยอะ
เออแต่ก็ถือว่า
ถ้าให้เทียบไปซื้ออันนี้ดีกว่า ถ้าเทียบซื้อนี้ตอนนี้65 บาท
ไม่รอนานแล้ว
ไม่ต้องรอนานด้วย
อันนั้นเท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่
อร่อยอร่อย เฮ้ยดีกินแทนได้กินแทนเจมได้เลย ใช่ไหมเจ๊
ใช่
กินแทนเจมได้เลย กรอบ
ทำได้
กรอบบางกรวงกรอบบางกรวง
ไปไส้ต่อไป
นุ่มเหนียวหนึบ
แป้งต่อไปไปแป้งต่อไปกัน
ไม่นี่
อร่อย
อ้าวเป็นไงเพลงคนลอง
อร่อยแต่ยังไม่หอมเลยเท่าเจม แต่ถ้าเกิดราคาเนี้ยน่าซื้ออยู่ แบบกินกับกาแฟน่าจะอร่อย
นี่มีโชว์กาแฟ
ไหนอร่อยคะเดี๋ยวอร่อย
เกลียด ต่อไปไส้แอลมอนด์
ยกเว้นถ้าเกิดตัวไหน
มันจะมีไส้ด้วยนะ
ก็หยุด
ไป
อันไหนอร่อย
อันนี้อัลมอนด์ลำ
กินกับน้ำเปล่า
หวานอ่ะ
อัลมอนด์ลำแน่นอน
นิดนึง
เพราะไม่กลิ่นเหล้า
ไหนอะ
แสดงว่านี่อัลมอนด์ธรรมดา
อยากกินบ้าง
อันนี้ไม่กลิ่นเหล้า อร่อยนะ
แสดงว่านี่อัลมอนด์ธรรมดา
ไส้หวานหวาน
ไส้มันหวานหวานแล้วก็กัดเข้าไปปุ๊บก็มีกลิ่นเหล้าขึ้นมา กลิ่นเหล้าลำ
เสียวไม่ใช่
ไม่เสียกลิ่นเหล้าลำ อันนี้อัลมอนด์นะ
อันนี้อร่อยกว่า ไม่เหมือนกันเหรอ อร่อยกว่า อร่อยกว่าเมื่อกี้ อร่อยกว่าก็ต้องลอง ใช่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 อร่อยกว่านี่ชอบกว่า
ข้างในเป็นนมไหม
ไม่มีอะไร
เป็นอัลมอนด์บด
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้หวานเลย
อันนี้อร่อยกว่าเมื่อวาน
อันนี้สายหวาน
เอ้ย อันเมื่อวาน
สายนวลเลยเนี่ยสายหวาน
อร่อยกว่าอันเมื่อกี้
อร่อยกว่าเมื่อกี้เพราะว่าแบบรสชาติแบบเด็กกินได้
เมื่อกี้ร้านไม่ค่อย
อืมอืม
รสเมื่อกี้มันผู้ใหญ่ไปนิดนึง
ยังไม่ได้กินอ่ะ
มีลำได้กินไหมอันเมื่อกี้
ทำอร่อย
อืม
ทำไม่ธรรมดานี่ไง
อันเมื่อกี้มีเหล้าลำเว้ย
ยังไม่ได้กินเลย
มีเหล้าลำเหลือไหม
นี่ไงเหล้าหมดแล้ว
เหล้าหมดแล้วเหรอไม่เหลือเหล้าอ่ะเฮ้ยอัลมอนด์ดี ไส้เยอะไส้เยอะ
เออมันเหมาะกับแบบกินง่ายมันมีรสหวาน
เออเหมาะกับนวล สายหวาน
พูดถึงโบมันฟัง
ต่อไปไส้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเจ้มจน
อ้าวเธอกินแล้วเหรอ
กินแล้ว
พี่น้ำเธอไม่รีวิวเลยกินยัง
15 บาท
กินแล้ว
สองอัน
ไม่อยากรีวิว
ตอบสุดท้ายว่าอะไรอร่อยสุดแค่นั้นนะ
ชอบเย็น เจ้มจน
เอาอะไรเข้มข้น
แล้วได้อันที่มีไส้แล้ว
ช็อกโกแลต70 บาท
75ป่ะ
70
เราได้70 บาท
เฮ้ยถือว่าคุ้ม
เก้าห้าบาท
9
ค่า
90 90 94
เทียบกับคุณภาพเนาะ
ใช่
อืม
แค่คุ้มถือว่าคุ้มค่าโหถ้าเทียบกับราคาคือคุ้มเวอร์
ขอเลขเฮียน้ำเอาไปไว้นะ เฮียน้ำเอาวางไอ้เอาใส่ไว้เลขไว้ยัง
อร่อยอยู่นะ
อันนี้อร่อยสุด
เดี๋ยวโอน
อ้าวเมื่อกี้ยังอัลมอนด์อยู่
เตรียมไว้ก่อน
มีเลขบัญชี
เลย
อันนั้นอะไรอ่ะ
มีอันมาแซงละ
มาอันนี้ได้กินเนื้ออันนี้ไม่ค่อยได้เนื้อ
อ๋อ
ช็อกโกแลตส้ม
ต่อไปเป็นช็อกโกแลตส้ม
ช็อกโกแลตส้มช็อกโกแลตอยู่ส้มเฉย
ขอช็อกโกแลตถือ ไม่มีช็อกโกแลตไม่มีมีอะไรเลยนี่ไงนี่ไง
มันอยู่กลางๆร้านนี้ให้ไส้น้อยไปหน่อยนึง
ชอบอันนี้
แต่ละคน
ส่วนมากฉันกินฉันก็ไม่เคยเจอ
นี่ มาคนละนิดเลย
ช็อกโกแลตส้ม
ชอบอันนี้
ได้ไหมเนี่ยอันเนี้ยมันเยอะไปนวลไม่เยอะ
ส่วนมากฉันกินฉันก็ไม่เห็น
มา
ชอบอันนี้
แบ่งกันมา
อันนี้สดชื่น
อืม มันเป็นการพัฒนาจากอันที่แล้วที่มันเป็นช็อกโกแลตแต่อัน
ความพิเศษ
เนี่ย
นี้มันจะเพิ่มความ fruity ขึ้นมาสดชื่นกินแล้วจะรู้สึกว่ามันไม่ได้
มันมีกลิ่นส้มนะมันมีกลิ่นส้ม
เป็นเนื้อเดียวกับ ความขมของช็อกโกแลตอย่างเดียวมันยังมีความสดชื่นในปาก
ต่อไปแฮมชีส
ชอบช็อกโกแลต
แฮมชีสแล้วใช่ไหม
ใช่
แฮมชีสที่มีเบคอนอยู่ข้างบน
โอ้
อุ้ยแฮมเขาให้เยอะนะเนี่ย
โอ้มีข้างในด้วยนะ
ใช่
มีข้างในด้วย
มีแปะ
ใช่นี่มีแฮมข้างบนเป็นเบคอนโอ้ยชิ้นใหญ่
มีข้างในด้วยนะ
ชิ้นใหญ่มาก
คำสุดท้ายแล้วไม่เอาแล้ว
หมดแล้ว
แล้ว
หัวเลยกล้อง
ตัวสุกบ้างเหรอ
โห
ทำอร่อย
ชีสโคตรหนาเลย
อันนี้เรื่องของคาวเลยนะ
ของเขาชีสเออชีสก็อร่อยชีสดีเลยอ่ะ
ดีแฮมดีแฮมให้เยอะ
อืม อืม
อุ้ยร้านนี้ดี
แฮมอร่อยลมควัน
สรุปว่าแฮมชีสอร่อย
อันนี้ดี
แฮมชีสอร่อย
โอเค
แล้วก็อะไรนะช็อกโกแลตส้ม
อัลมอนด์
สรุปเรากินครบทุกรสแล้วเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ย
ช็อกโกแลตส้มอร่อย
ไปถามร
ช็อกโกแลตส้ม
สในดวงใจ
ช็อกโกแลตอยู่ส้มอร่อย
ไป นวล อันดับหนึ่ง
ช็อกโกแลตส้ม
ช็อกโกแลตส้ม
แฮมชีสแล้วก็อัลมอนด์
อัลมอนด์ธรรมดาใช่ไหมหรืออัลมอนด์ล
ธรรมดาไม่กินไม่ชอบลำ
โอเคมันธรรมดา
สามอันดับ
สามอันดับ
อันดับหนึ่ง
แฮมชีส
แฮมชีส
แล้วสายขาวช็อกโกแลตส้ม
ต่อไปค่ะพี่
ส่วนอันดับ3ไม่มีไม่กิน
ไม่เอา
ที่เหลือไม่ซื้อ
ที่เหลือไม่
คือไม่ซื้อ
แม่ได้กินไหมไม่ได้กินเอาได้กินเหรอกินอะไร
กินบางรสอ่ะ
เอาโอเคไม่ทาน
แม่กินอันเดียว
อันดับหนึ่งช็อกโกแลตส้ม อันดับสองเมื่อกี้กินแฮมชีสชอบแฮมชีสมากกว่าอันดับสามคือ plain
อ๋อ
อร่อย แต่ก่อน
กินหรือยัง
ฉันเอา plain อันดับหนึ่งแล้วก็เป็น
ฝากกินต่อด้วย
ช็อกโกแลตส้มแล้วก็เป็นอัลมอนด์ธรรมดา
แต่ไม่ถามเจ๊
ถามรสชาติเหรอ
อันดับที่หนึ่ง
อัลมอนด์
เพิ่มไหม
อันดับที่สองแล้วก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไหน
ช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตธรรมดา
ช็อกโกแลตธรรมดา
แล้วก็แฮมชีส
โอเคปิดคลิปให้หน่อย
บาย
ไม่
แล้ววันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ
กดไลค์ด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ตรงไหนไม่รู้
ไปละบ๊ายบาย